สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง ร้อยเอ็ดนะครับ มารอคนงานนะครับ เที่ยวนี้ก็เป็นปูนเหมือนเดิมนะครับ ออกจากนู่นก็ ตี 2นะครับ มาถึงร้อยเอ็ด8 โมงเช้านะครับ ไม่ได้นอนเลยนะครับ สาวเดียวเลยพี่น้องนะครับ แล้วก็ นะครับ ปูนพังพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ปูนพังนะครับ โอ้ยมาถ่ายผลงานแบบบ่น่าจะแบ่งมาให้ผมนะเนาะเงินไหล ไม่ค่อยถ่ายอีก ลุงที่ค่อยนอนกับใคร นะครับ นี่ครับตอนนี้อยู่ที่ ยังไง แถวแถวหน้าประตูน้ำเนี่ยครับ ประตูน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูปูนที่ว่าพัง นะครับ เสียงอย่างคือยังอยู่เป็นตลอดเนี่ย นี่ครับท่านผู้ชม โอ้แลนยังไงปูนพัง พังครับ แลนมากะถือว่าเต็มที่นะครับก็เพราะเต็มที่ปานไหนนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูฝั่งท้ายครับ มันน่ากลัวตรงนี้แหละครับ นี่ครับท้ายโย่เลย ท้ายเบี้ยวไปเลยนะครับนี่ นะครับ ผมได้เอาสเตย์มากอดไว้นะครับ นี่ ครับ ผ่าขางนี่เพิ่งขึ้นเลยวะ นี่ ผ่าขางนี่เพิ่งขึ้นเลย เพราะว่ามันล้มไปฝั่งนู้นนะครับ มันเอียงไปฝั่งนู้นนะไป ผ่ามันก็เลยยืดขึ้นที่จริงมันพับอยู่นี่เด้ ที่จริงผ้าจะได้พับไว้นะครับ เนี่ย เลือกขึ้นไปเลยนะครับ แหมมันน่ะ งานเข้าเลยค่อย เดี๋ยวเรามาดูตอนลงนะครับ ว่า คนงานจะเอาลงยังไงนะครับ นี่ครับสเตย์ที่ผมยักไว้นะครับ พังเลยพี่น้องนะครับ เกียร์นี่ก็พังบึ้มเลยแล้วนะนี่ ตัวนี้ก็จะพังแล้วนะครับนี่ เกียร์นี่พังเลยนี่พังลงมาแล้วครับ บ่หลุดแต่3 ลูกแล้วนะ มาตำละ3ลูกนะครับที่พัง ฝั่งนี้ไม่เป็นไรนะครับช่วงข้างหน้า ตอนนี้ก็คือรอ คนงาน นะครับ ละก็คิดว่า น่าจะประมาณ4 โมง ดูแล้วไม่พลาดนะครับโอ้ดูที่นี่ ค่อยไปค่อยมาดีกว่านะครับ วิ่งมาเมื่อคืนก็70 80 80ยังละไว้ วิ่งมา โอ้รถดำงาม สีชมพู นะครับเดี๋ยวเรามารอดู ตอนจังหวะที่คนงานเขาแกะลง นะครับว่าเขาจะ แกะยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันช่วงหน้าเลยครับผมไปกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ มาถึงร้านแล้วนะครับ แคบแคบพี่น้อง นะครับ นี่ครับดูทางเข้าไปนะครับไม่ เก้าอี้พอดีเลยดินี่พี่น้อง นะครับ ต้อง เป็นอย่างเนาะ มันเสียงรถข่อยว่างั้น แคบแคบท่านผู้ชม นี่ครับ ต้องค่อยๆไปนะครับ ร้านนี้เป็นร้านที่ขายปูนได้ดีดีนะครับขายปูนดีลีร้านเพิ่นนะเพราะว่า เขาเจ้ารอทอนะครับเฮ็ดทอเฮ็ดเสาเฮ็ดทอง นะครับ ก็เลยได้ใส่ปูนหลายบักคักนะครับ ขายให้ร้านนี้ร้านเดียวนี่ก็ บ่หวาดบ่ไหวแล้ว นะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกัน ตอนที่ว่าเอาปูนลงเลยนะครับไป ปูนไหนที่ว่ามันนั่นพังนะครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างนะครับ ไปกันเลยครับ ก็นายเอาพาเหรียญมาวางก่อน แตก นี่3 สอบไหมล่ะ นี่อีกบ่3 สอบ 4 สอบ นี่แหละมันนี่ตกอีกแล้ว
บ่มีอันตัวนี้รัดอยู่ว่าหยัง
ครับ
บ่บัดนี้เขาจะเอาพอตัวนี้
แตก <laughs> มันตกครับ ผมวางไอ้แบบไอ้นั่นมาเนี่ยมันก็เลยเป็นที่ละ บัดนี้ ผมลืมมันอัดให้มันเข้าไปแน่นๆข้างหน้าซะก่อน ลืมเข้าแล้ว บัดนี้ซิ่งอย่างเดียวเลยเนาะ ออกจากพุ่นตีสอง ตีสองครึ่งแล้ว มาฮอดพี่8 โมงพอดีไหม ที่เรียนครับว่านั่น พาเลทครับต้องใช้พาเลท นะครับ เดี๋ยวรอพาเลทครับผม เมื่อกี้ก็ ตกแตกไปสอบหนึ่งนะครับ เปิดอันนี้ออกบึ้มเลยเดียวกัน
ตัวนี้เขาต้องคอยตัวนี้ลงกัน
ไม่งั้นครับ
ค่าใจอยู่
หยุดไปเดือนหนึ่ง เดือน แม่นเดือนกว่า ตั้งแต่วันที่25เดือนตุลา ออกมาเรียนนี่เที่ยวสองวันนี้ ลืม
เห็นนั่น เอ๊ะว่า
ครับแทนลืมว่าวางแบบนี้มันต้อง อัดเข้าไปข้างหน้าสักวันสันนี้ บัดคุ้มผ่ามาเลย เฮียซ้ำโอ้ย ลืมข่าวครับลืมข่าว ปูนตัวนี้มันสูงด้วยนะครับ สูงนะครับสูงกว่าลูก50 โล นะครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนต่อไปครับเดี๋ยวหาพาเลทก่อน นี่ครับ ต้อง เริ่มลงก่อนครับ ต้องเคลียร์ออกก่อนทีละสอบละสอบก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะพัง นะครับ แล้วมันจะพังอีก นี่ครับ ก็จะเก็บผ้าแล้วก็จะรับงานน่าจะได้ไปทางสุรินทร์นะครับ เที่ยวนี้นะครับ น่าจะได้ไปทางสุรินทร์นะครับเดี๋ยวโทรถามเบอร์10ก่อนนะครับ ว่าจะได้ไปน้ำกันบ่นะครับเพราะว่าผมก็ บ่รู้กันนะครับต้องลงของก่อนนะเพื่อความชัวร์นะครับ รอติดตามคลิปต่อไปแล้วกันว่าจะได้ไปใส่อะไรนะครับที่ไหนยังไง นะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปให้ดูถ้าไม่ค่ำก่อนนะครับ ถ้าบ่ค่ำก่อนก็สิเฮ็ดคลิปนะครับ ผมว่านี่เกือบบ่ได้ลงแป้งนะครับลงเสร็จ4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่ม5 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่ม 58นะครับ ลงของอยู่บางปะกงวานเนี่ยเกือบไม่ได้ลงด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าแป้งไม่ผ่านครับมันเขาตรวจเรามันบ่ผ่าน นะครับ ของผมไปถึง ขนาด คันที่หลังไปฮอดหลังผมก็ยังได้ลงก่อนนะครับเมื่อวานนี้ ตีกลับด้วยคันหนึ่งนะครับเมื่อวานนะ มีคันหนึ่งนะครับก็คือรถโรงงานนั่นแหละ รถของเต็มพร้อมนะครับ ตีกลับ พ่วงหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับที่มันพัง เอ้ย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 
ตีฮัดกลางสอบแล้วดิ
แกวะแกสตีวะ
มึงมีสอบป่ะ ตั้มโยตัวนี้
อยู่ไหน
เดี๋ยวฟดนี่ก็เลย
หมดแล้วนะ
เออลื้อไว้มาอยู่พาไป เอาลงเลย ไปเลย
เดี๋ยว
ไหนหัวใจก็ติดตัวไตแล้ว
เอา โอ้ย
ตัวนี้มันตัวโยนไปเลยครับทุกคนไป เออน่ะ ที่เราไปเลย
เดี๋ยวผมจับตัวใต้ไว้
มาเลยมาเลย
นี่แหละมันยากอ่ะ <laughs> ฟังเองกี่แหละ
เดี๋ยวตัวนี้กัน ขาอยู่
อันนี้กับบ่เฮียนี่
เนี่ยพอเดี๋ยว
บ่เฮียดอกอยู่แล้วนะ ตัวผมยืนอยู่นะ
อีกสองเลย
โอ้ยพ่อเฮียไหว
ไอ้ตั้มอยู่ไว้นะ
อยู่ไว้อยู่ครับ ก็จะ ยุ่งยากประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็บ่ยากหลายดอกคนหลาย นั่นโอเคไหม รับสายไว้ไหวก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ป้าดพังเป็นเหรียญมันตัวนี้ไหม ได้มั่งลงเหรียญหนึ่งแล้วไหม นะครับ ก็จะพับผ้านะครับทีนี้ สายตะเตียนลากลงฟังพุ่นรถไง ถิ่มลงทางพุ่นเลย นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ลูกหนึ่งอ่ะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะพับผ้าทีนี้ผ้าเราก็ คือว่ามันรวมอยู่ในขาลงอยู่แล้วนะครับบ่มันว่าผมบ่เฮ็ดเองนี่ นะครับ คือเป็นการบริการของ ทีมงานอยู่แล้วนะครับ รวมอยู่ในขาลงนั่นแหละค่าเครื่องดื่มก็ได้นะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อาจมีภาพเสียงหรือคำพูดอะไรที่ผมพูดไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมไปก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ